น้อยใจเอา
นี่
แล้ว เนี่ยกระทั่งรถนี่ก็จะเป็นร
สองแถวข้ามฝั่ง
ถสองแถวข้ามฟากไปยังฝั่งเมียนมา ก็ถือว่าท่านใดอยากจะ มีเวลา ลงไป เที่ยวดูก็สามารถนั่งรถสองแถว ข้าม ฟากแม่น้ำเมยไปได้ นี่เราก็เข้ามาสู่ในอำเภอเมืองแม่สอดแล้ว ซึ่งมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเงียบเพราะว่าเป็นวันหยุดนะ หยุดพักผ่อนการทำงานราชการอะไรก็ หยุดพักผ่อนโรงเรียน ก็จะหยุดนะ เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวดู ความเจริญของอำเภอแม่สอด ในสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นบางจุดบางที่ก็มีนักท่องเที่ยวมีชาวบ้านชาวเมืองก็มาเดิน จับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวซื้อของเป็นบางจุดบางแห่งที่เป็นตลาด แต่ภายในตัวเมืองก็ยังไม่คลึกคลักพอสมควร ก็อาจจะเป็นเพราะในช่วงเวลาบ่าย เข้าบ่ายสองพอดีเลย เวลาบ่าย2 โมงก็คงจะเป็นการพักผ่อนอยู่ตามบ้านนะไม่ได้เดินออกมา ซื้อของไม่ได้ออกมาจับจ่ายทำอะไร นะส่วนใหญ่ ประชาชน ก็จะออกมาจับจ่ายใช้สอยก็ในช่วงเช้า ในช่วงกลางวันก็หาอาหารทานในช่วง อีกช่วงนึงก็คือช่วงเย็นนะที่ประชาชน ก็จะออกมาเดินตาม ร้านค้าตลาดเพื่อที่จะมาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของเครื่องกินเครื่องใช้อะไรในช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่ง ส่วนในช่วงบ่ายก็คงจะ อยู่ตามบ้านอยู่ตามออฟฟิศอยู่ตามร้านค้า ก็ส่วนการจราจรในเมืองก็คลึกคลัก จะมีรถเยอะอยู่พอสมควรการเดินทาง ลองดูถนนใน ที่เรากำลังเดินทางมานี่รถก็ เยอะพอสมควรนะถนน เต็มไปด้วยรถนะ การเดินทางก็เดินทางไปด้วยรถแล้วก็จะมี รถจากต่างจังหวัดนะจังหวัดตากจังหวัดใกล้เคียง ทางด้านหน้าแล้วก็กรุงเทพมหานครนี่มาไกลกว่าเราอีก เราก็พิษณุโลกนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะเดิน ชมเมืองบ้าง นี่เราก็ไม่รู้ว่า เป็นชาว ประเทศอะไรนะซึ่งมาเดินเที่ยว ชม อำเภอแม่สอดนะ ก็รู้สึกว่ารถรานะก็มีเยอะอยู่พอสมควรในตัวเมืองนะ รถรา รถ พาหนะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์แต่ดูป้ายทะเบียนเท่าที่สังเกตดูจะมาจากจังหวัดตากเยอะเลยนะรถ นี่ก็ตากอีกนะนี่ นครสวรรค์ นี่ก็ตากนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคาบเกี่ยว มาจากจังหวัดตากนะคือตากแล้วมาแม่สอด นี่ก็จะเป็น
ผมยังงงอยู่เลยสะพานตรงไหนวะเนี่ย
สะพานก็
สะพานข้ามเมืองนะ
ต้องลองถาม ร้านค้าดูนะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลาในการวนหา เราจึงจอดถาม รถ ติดไฟเขียวไฟแดงเป็นแถวเลยเหมือนกันนะ
อืม
ก็ถือว่ารถเยอะนะวันนี้นะเขาเข้ามาในเขต ในอำเภอแม่สอดแล้วเนี่ยรถเยอะ รถเป็นแถวเลยติดยาวเป็นแถวเลยเหมือนกันนะ แต่การเดินทางของ ประชาชนคงไม่ค่อยมีเพราะว่าช่วงนี้แดดก็แรงอยู่เหมือนกัน นี่เราก็จะให้ตากล้องลองถามดูว่าการเดินทางไปที่สะพาน ไทยอำเภอ แม่สอดนี่นะ
ใช่
ซึ่ง ตากล้องต้อมได้มีโอกาสลงไปถามสอบถาม
เส้นทาง
เส้นทางเขาก็บอกว่าให้ตามไป
ไป ริมเมย
ไปริมเมยก็คือมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าเนี่ย
เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวตามเข้ามากันครับ
เหรอ
เขาคันอาสามาส่งครับ
อ๋อ
คนแม่สอดใจดีมากเลยครับมีน้ำใจ
ภาษา อุตส่าห์บอกให้ตามเขาไปเนาะ นั่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีน้ำใจดี ช่วยนำพาให้เราไปถึงจุดหมายด้วยความเร็วไม่ต้องเสียเวลา
ขอบคุณนะครับคนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก น่ารักมากเลยครับ
เนี่ย อุตส่าห์ช่วยนำพาเรามา สะพานข้ามเนี่ย มีความยาวเท่าไรตากล้องต้อมได้
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ
ถึงกิโลไหม
แต่ดูยาวอยู่นะ
ยาวอยู่
อย่างน้อยๆก็นะ2-3 โลสักมั้ง
เราก็จะ
หรือ 5 โลก็ไม่รู้แต่กายาวอยู่
ไม่น่าถึง
ผมก็สร้างตั้งแต่ตีสะพานยาวข้ามไปฝั่งนู้น
เหรอ เพราะว่าเราก็จะเดิน ถ่าย ตั้งแต่ติดสะพานไป โอ้มีวัดอะไรเนี่ยขวามือ เจดีย์ทอง ไทยพม่าไทยเมียนมา ก็จะเป็น ถนนเล็กๆเข้ามา ถ้าเราไม่รู้จัก หรือว่าเราไม่มีใครนำทางเรามาเราก็คิดว่าอาจจะงงหน่อย นะเพราะอันที่จริงแล้วก็มีทางผ่านเข้ามาได้เยอะเลยนะ
ใช่ หลายทาง
มันมีทางหลายทาง แต่ถ้าเรามีผู้ที่เขาแนะนำให้เรา หันมามองนะ
อันไหน
หันมามองก็จอดอยู่ทางซ้ายมือนะ เขาจอดอยู่ซ้ายมือนะ
จอดเหรอ
เขาหันมามองอะป้า จะตามเรามาไม่รู้นะ
อืมมานะ
บอกให้ตรงไปเลยบอกให้ขึ้นตรงไปเลย โอ้โยมเขาก็ดีมากจริงๆเนาะ นะก็เรียกว่าเป็นการ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคนเรา ถ้าเราไปอยู่ที่ไหนเจอคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเราก็จะสบายใจ จะมีการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง คนที่เดินทางมาเที่ยวก็ประทับใจ
จอดข้างในเปิดได้ไหมเนี่ย
เราก็จะเจอแล้วตอนนี้สะพานตลาดริมเมยแล้วก็ สะพานมิตรภาพ ข้ามแม่น้ำเมย อะไรตองยิน
ตองยิน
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 ตองยิน เราก็ทะลุมาถึง สะพาน
ว่าคนละทาง
มิตรภาพไทยลาว ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้วว่าเข้ามาคนละทางแน่ถ้าไปเดินสาย เราก็จะไปจอดที่ตีนสะพานนะสถานีจอดที่ตีนสะพาน แล้วเราก็จะเดินนู่น เดินถ้าเดินเข้าไปไม่ได้เราเดินสักครึ่งสะพานก็พอ ไม่ต้องเดิน พูดตรงไปตรงมาเลยนะแนะนำ การเดินทางของนักท่องเที่ยวที่ ตอง ดู เป็นแหล่งการจราจรเป็นแหล่งการเดินทาง ไปยังจังหวัดอื่น หลายๆที่ ซึ่งเรามองไปทางด้านหน้าโน้นก็โอ้โห ฮะ
สามล้อ
ส่วนใหญ่สามล้อก็จะมีชาวเมียนมา ใช้โดยสารเดินทางข้ามไปข้ามมาเนี่ย อาจจะมาทำงานตอนเช้า ตอนเย็นก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนั่งรถ สำล้อเครื่อง ขับมอเตอร์ไซค์กลับนะดูลักษณะแล้ว เดินทางก็มีชาวเมียนมาทั้งนั้นเลยนะสำล้อเมียนมา นี่ก็เป็นด่าน
สะพาน
เป็นด่านที่จะข้าม
ยืนตรวจอยู่
สะพาน เป็นด่านที่จะข้าม สะพานไปสะพานมิตรภาพ ไทยเมียนมาอ้าวรถบรรทุกมันมาถึงนี่แล้วเนี่ย โอ้โหถนนมันเป็นอยากอย่างเนี้ย ป้ายจะเป็นป้ายยังเป็นภาษาเมียนมาเลยมั้ย ทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นป้ายข้ามแดนนะ เป็นอะไรข้ามแดนนะด่านข้ามแดน
ด่านข้ามพรมแดนแม่สอด
ด่าน ข้ามด่านพรมแดนแม่สอดทางขวามือนี่ เราซึ่งการเดินทางที่จะข้ามไปเราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ต้องทำบัตรผ่านแดนนะ นี่เราก็วนดูด้านข้างนะ วนดูทางด้านข้างพอนะไหมแม้กระทั่งป้ายผ่านสัญญาณไฟวิ่งก็ยังเป็นภาษาเมียนมาไหม เราก็จะยูเทิร์นกลับไปใต้สะพานนะ
ไม่เดินริมเนี่ยนี่ริมเลย
ริมเมยเหรอ ลองดูที่มีที่จอดเดินได้ไหม ถ้ามีที่จอดเดินได้เราก็จะจอดสักหน่อยนึงนู่นไงป้ายอยู่นู่นนู่นป้ายริมเมยอยู่นู่น
ใช่
ก็จะจอดตรงริมเมย ถ่ายตรงป้ายริมเมยก็ยังดี
มีอะไร